ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ สาธุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้งหลายที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้สล่างและพลั้งพลาดต่อหน้าและลับหลัง คุณพระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมเจ้าก็ดี พระสังฆเจ้าก็ดี ขอจงลงมาเป็นอโหสิกรรมให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ในวันนี้ทุกตนและทุกองค์เจ้าข้าเทอญ สาธุ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สักเก กาเม จะ รูเป สิเขสิขาระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวัณณะคะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขา คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ สาธุ เทพเจ้าผู้รักษาเคหสถานบ้านเรือนแห่งนี้ บัดนี้ข้าพเจ้าทำการบายศรีสู่ขวัญในงานพิธีมงคลสมรสระหว่างจินตนากับอภิพัฒน์นะครับ ในวันนี้ขอท่านขอให้เป็นคู่หัวผัวเมีย ขอให้มาให้พรแก่ลูกแก่เต้า แก่ลูกแก่หลาน ให้ในการครองเรือน ปฏิบัติหน้าที่ของเขย ปฏิบัติของพี่ของใภ้ ให้มีความสุขความเจริญในการครองเรือนทั้งสองฝ่ายในวันนี้ทุกประการเจ้าข้าเทอญ สาธุ จับพระขวัญ จับพระ เดี๋ยวนี้มันจับแล้ว จับแล้ว ให้สง่ากลับแรงคืน พรานจึงไปเอิงอยู่ในละแวกป่า พรานจึงเหลียวเห็นไม้ขามป้อมสามงาตรงกลางเป็นน้ำสร้างพิงแปง พรานไปแสวงดูทุกค่ำเช้า เอโก สกุโน ยังมีนกแกกคำเป็นเค้า คาบฮวงข้าวบินมา จับสาขาเย็นอยู่ บางพ่องฮ้องเอามือดังนั้น บางพ่องสับตอดกันก้อนหญ้า บางพ่องอ้าปากตอดสัตว์กิน บางพ่องบินขึ้นมาถึงต้นแซว บางพ่องกินอิ่มแล้วเกเฟือกตกลง เจตาพุทโธ ทิสวา นายพรานเห็นนิกรวิปลาส น้อยบ่ช้า พะวังนาเร็วพลัน พรานจึงผันขึ้นไปดูให้แจ้งแจบ เห็นแต่ข้าวกับแกลบปนฮำ พรานจึงเห็ดใส่ปากมามาเมื่อนามันนี้ อยากว่าฝนตกฮำ สั่งกินหวานแซ่บซอย ได้กินน้อยอยากบ่ตาย ได้กินหลายคือสิซื่น น้ำมันอื่นควรตายแน่นา พรานจึงมาเนมานาลงมาปิดเอาใบไม้ ปิดได้แล้วพรานจึงเฮ็ดกะวาดกะแวกกะวักกะแวง พรานจึงตักใส่จอกแล้วจึงถอกใส่แหล่งพื้น คือเมื่อถวยพญาผู้สนิท ยังมีบัณฑิตและนักปราชญ์ผู้ฉลาดมาพิจารณาน้ำอันนี้ หากว่าน้ำสุราเมรัย พี่น้องเมืองไกลได้มาประกอบ พี่น้องเมืองไกลได้มาพอขัน แล้วจึงปันใส่จอบ แล้วจึงถอกใส่แผ่น แล้วจึงแบ่งมาให้ผู้ข้าพาย พายเมือใต้ทุกที่ พายเมือเหนือทุกภาค ข้อยจักเชิญอามาตย์เจ้าที่มากินเด้อ เสือกินแล้วเสือตัวจวง จงกินแล้วจงตัวกลม กุมให้เจ้ากลมทั้งหมู่มาโฮม กุมให้เจ้ากลมทั้งงัวควายอยู่แต่ล่าง กุมให้เจ้ากลมทั้งช้างและม้าทั้งควายข้า ฝูงอยู่ในโฮม กุมให้เจ้ากลมทั้งเงินทองอยู่ในไทย กุมให้เจ้ากลมทั้งลูกน้อยๆ ในท้องที่เกิดมา ลูกหลานเจ้ามาบุญมา ชยโสตถี ภวันตุ เต เสียสิทธิพระพรบวรแหวนวิเศษ อดิเรกเตโช ชยตุ ภวัง ชยมังคลัง ตัตโตโลมัง สุขัง พลัง อวหาวิวาโห ชยมหามงคล บัดนี้แม่นวันดี วันนี้ที่อมตะโชค โชคใบนี้หากแม่นโชคไม้จันทน์ ขันใบนี้หากแม่นขันไม้แก้ว ผลดังผลนั้นแล้วจึงได้แต่งพาขวัญ อยู่สวนร้อนใส่ลาย มีทั้งฝ้ายผูกแขน แหวนใส่ก้อย ปัดน้อยสร้อยสังวาล อาหารหลายเหลือมาก ทุกประกอบสุอัน มีทั้งผู้พันและหมากกีบ ผ้าวางหีบเนาดา มาลาหอมหอมเฮา หล่อกองแก้วใส่พาขวัญ ชวนกันมามวลเต้า ข้าวต้มกล้วยใบสี ไข่หน่วยนี้เจิงกอดพระยอดไทย องค์ชื่อว่าทศพลญาณ ลงมาแต่เมืองฟ้า ไขว่แต้มหน้าทัดชื่อขุนศรีขุนพัน สมศรีสันงามสะพาด พระจึงตรัสเป็นพระราชอาญาว่า องค์สิทธิชัยพรบวรแหวนวิเศษ อดิเรกเตโช ชยตุ ภวัง ชยมังคลัง ดังนี้เป็นเค้า ปรากฏเข้าเป็นปี สำริดที่ไสยโศกประกอบให้เป็นเมียงเมียขวัญ ตามสมควรโบราณแต่งไว้ ขันดอกไม้ยกขึ้นเทียมตา ขันสมมาลุงตาเจ้าโคตรโปรดเข้าไว้เงินขาว ลูกสาวโคกสาวกลางและสาวลา เพิ่นหักขาดข้ามาก็อยากแก่ดีหลี คุณแปงนี้พ่อแม่ท่านเฒ่าแก่และตายาย ผลหวยห้ำปีใหม่ ผ้าห้ำห้องเดือนสาม องค์บ่งามมาองค์นางงาม ข้ากว้างบ่ให้ห่างเป็นสอง ขอเป็นน้องหักยิ่ง ลูกแก้วจึงยังประสงค์ ทั้งสาตายายหลวงปู่ เจ้าหูแล้วตกแต่งคุณแปง แปงขมับลูกแก้ว คุณแล้วจึงย่อมา มีทั้งคำผ้าหอมหงเอา เครื่องหักเจ้าเหลือหลาย ทั้งตายายและพ่อแม่เฒ่าแก่พร้อมสาวบ่าวลูกงาม มาสยอพระขวัญเบื้องขวาเจ้าอยู่ลีลาย มาสยอพระขวัญเบื้องซ้ายเจ้าอยู่ลีเวียน เวียนซ้ายและเวียนขวาแม่นซ้ายถงแขกเหล่า ฝูงผู้เฒ่านั่งทั้งบน บัดนี้ข้อยจะเชิญคนผัวให้เข้ามาเทียมเนื้อ มาอยู่เอื้อในคิง ข้อยจะเชิญเอาสาวงามให้เข้ามาเทียมคู่ นำขวัญเจ้าผู้เป็นผัวว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ให้เจ้ามาใช้ชมขวัญคู่แก้ว มาฮอดแล้วทัดดอกชุ่มพุ่ม บ้านจุ่มเจือแม่นดอกขัดเกลา ทัดดอกเขาขวัญตา เฮตางามดังไรรักเจ้าไม่วันดี ขวัญสมศรีสองเจ้าให้มาเต้าอยู่กิ้ง ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลา ขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลาย เข้าสู่สายไสยา ยามคนมาหันหาวแหนแม่เฒ่ามาคาน ในวันวันสมชื่นแม่เฒ่าขึ้นหานาง ปีหัวหางคุณนาคเหล่าเล็กหลากปีหลวง ในดงธรรมก็ไว้ที่นั่งให้สมควร บ่ละควรแข็งแกร่งแล้ว ไว้มาเป็นคู่นำลูกแก้วเฒ่าแก่พ่อแม่ผูกแล้วให้เป็นคู่เทียมสอง ให้เจ้ามาเป็นกองเป็นลูกพ่อผู้ไว้เป็นเฮือน สองคนเมืองลูกหลา หากเป็นหน้าเทียมกัน บัดนี้ข้อยจะเชิญเอาคนมาคานให้เข้ามาเทียมไร หลักไม้เนื้อผิวบาง สมนางงามอยู่ท่า เป็นปากป่าเป็นแปง ให้เจ้ามาเผื่อแผ่เมียแพงถึงเฒ่า ห้อยกอดเข่านั้นมีเทียนราคา มีบุญตาในวันที่เทียนราคา เจ้าจอดเทียนราคา ให้เจ้ามีบุตรตายิงชายอย่าน้ อยคอยทรงใส่พอแสน ของกับแนมในเจ้ามีทุกสิ่ง สร้างมามิ่งอันคำ พญาธรรมตนองอาจฤทธิ์เดชกาลือซา ตามตำรากล่าวไว้ ยินท่านไทยถวายพร เป็นคำสอนสั่งโลก ขันตุแก้วฮับพาขวัญ คือดังสวรรค์มาตั้งแต่ง อินทแวงไขสอน ดอกไม้ซ้อนจังเก้า บัดนี้ข้อยจะเชิญขวัญเจ้าพร้อมพำทั้งสอง ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
ไทย มาตามมาดี มาดี มาเด้อ มาเด้อ
เจ้าแม่เจ้าแอมท่วมท่าของหา มีทั้งผ้ากาสาแพรลายสนเสือ รัศมีแก้วเอือผักแซวไม้แดง ขวัญเจ้าแพงให้เขามาเทียมคู่ ขวัญเจ้าอยู่ผักผ้าเดินไกล บ่ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ให้เจ้าสาวเก็บเก่าทัดดอกบัวละพัน ให้เจ้ามาทาจันแม่เจ้าแต่งไว้ ให้เจ้าทัดดอกไม้กองเกศสวยรวย มวยบ่ยาวประสงค์ใส่ซอง ฝูงพี่น้องไทยใต้ของหา นางธิดาบ้านเหนือมาคอยเบิ่งหน้า เพิ่นซาเจ้าบุญกวางสู่พาย ให้เจ้ามาเสวยงาย พาขวัญแต่งใหม่ ให้ได้ป้อนข้าวไข่ขวัญเจ้าทั้งสอง ตามทำนองโบราณแต่งไว้ หมอบอกให้ว่ามื้อนี้วันดี ข้อยจั่งเอาสองสีหมอนซ้อนเสื่อ ให้เจ้าได้สืบเชื้อพ่อแม่แทนเฮือน ถึงปีเดือนผลมวยของคำ ทั้งวัน 7 8 ค่ำ ให้เจ้าอยู่จำศีล ถึงวัน 14 15 ค่ำ ให้เจ้ายินดีตักบาตร จะได้ขาดทานกิน ขวัญตาให้เจ้ามาอยู่ตาอยู่แย้ม ขวัญแก้มและขวัญคาง ขวัญเอววาง ขวัญเกี่ยว ขวัญหัว ขวัญแม่แทนขวัญลมพังพร้อม ให้เจ้ามานั่งอ้อมล้อมอยู่พระขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย มื้อนี้แม่นมื้อดี มื้อนี้แม่นวันเฮา ผู้เฒ่าเกิดเป็นสาว ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนหลับได้เงินหมื่น ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนตื่นได้เงินแสน ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ แขนเฒ่ากายแขนนาง ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ เข้าขึ้นสางล้นคือ ก็ว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ให้แขนท้าวกายแขนนาง สุขสำราญพร้อม ให้เจ้าวันน้องตั้งต่อชมเชย เจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้าง เจ้าจะได้กล่าวอ้างสรรพสิ่งอันไหน ไล่ไก่ให้เจ้าว่าโซ่ ไล่หมาให้เจ้าว่าเส ไล่งัวไล่ควายให้เจ้าว่าเฮ้อ เจ้าอย่าได้ดื้อเด็ดเดี่ยวซุยลุยต่อหน้าเจ้าโคตร เจ้าอย่าได้ปากโพดสรรพสิ่งอันใด ให้เจ้ามีใจใสต่อนางแก่นไทย เจ้าเป็นลูกไพร่ให้เจ้าฮักแม่ผัว อย่าได้เว้านัวนัวกวนผัวเซิงชู้ เจ้าผู้ฮู้นักปราชญ์ฟังธรรม ถึงเดือนดำอย่าเที่ยวเล่นยามค่ำ เฮือนหลังต่ำให้แม่นเฮือนอา ชายคาสูงหลังใหญ่กะทอดใส่แป้นลม หลังกลมแม่นเฮือนพ่อเคยใส่ต่อหลังสูง แม่นเฮือนลุงและเฮือนป้า หลังหน้ากว้างดังใส่แขนนาง ลายกงกลางหดนา พื้นแผ่นหาบมุงกระเบื้องดินขอ มีหอเย็นโฮงงามพร้อมภาพ ห้องมาสาดแขนหิ้งอาสไน ให้ในเฮือนโฮงนำบ่อแก้ว หลังนั้นพอให้แล้วแก่ลูกทั้งสอง ให้เจ้ามาบุญกองกินทานอย่าให้ได้กินซี้น ให้เจ้าส่งเฮือนอา ได้กินปลาให้เจ้าส่งเฮือนย่า เพิ่นซาเจ้าบุญกว้างสู่พาย มีลูกชายให้ได้ผู้ประเสริฐ ให้ได้ลูกแก้วเกิดห่วงอุทธร ให้ได้ฟังคำสอนการให้พ่อแม่ ให้เจ้าได้แผ่กว้างพี่น้องวงศา ตาเบื้องซ้ายเจ้าอย่าแนมดูชาย ตาเบื้องขวาเจ้าอย่าแลดูชู้ ถึงยามแลงให้เจ้าหาพาเข้า ถึงยามเช้าให้เจ้าแต่งพางาย อย่าได้นอนหลับหลาย ตื่นสายผิดฮีต ให้เจ้าจีบมาไว้ผสมแต่งพางาย เจ้ามีผัวให้เจ้ายิ้มใจเก่า เหล้าไหน้อยให้เจ้าย้ายไป เหล้าไหใหญ่ให้เจ้าย้ายขุน เป็นมงคลของเจ้านางแก้ว หมอบอกแล้วซ้ำเติมแถมพร เป็นคำสอนพระอินทร์สั่งโลก เจ้าหากมีโชคแล้วให้เจ้าคอยเพียรเอา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญผัวให้เจ้ามาส่งเมียนี่นำ ถึงยามค่ำให้เจ้าเข้าบ่อนนอน หัวยังหมอนมีใจฮักคอ ให้เจ้าได้ตั้งต่อทำแต่ความดี ความสุขีมีเพียงบ่น้อย แลงค่ำคอยให้อยู่สวัสดี ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ชยตุภวัง ชยมังคลัง สุขีภวันตุเต เยสีเดวี วันวอนหลวงพ่ออันประเสริฐ ไหว้แก้วเกิดเมืองสวรรค์ อินปูนปันตกแต่ง หิ้วถ้วยแก้งเป็นผุย สุยออกมาเป็นเส้น เป็นแล 4,000 คำ เป็นเรื่องงามล้ำเลิศ ไหว้แก้วเกิดมงคล มานั่งพุนสังมอบ มานั่งตอบใบแขน ผูกแขนซ้ายอยากจะได้ผู้นาง ผูกแขนขวาให้วัดถังขุนพร คำผู้พรพอแสน ผูกแขนเท้า เท้าจะได้เป็นพญา ผูกแขนพระนาจะได้เป็นขุนผู้องอาจ ผูกแขนอามาตย์เจ้าจะได้นั่งเมือง ทางเบื้องซ้ายมีผู้มาใส่เฮือ ทางเบื้องเหนือมีผู้มาใส่ช้างสองทัพข้าง มีผู้มาซอยดอกไม้เงินไม้ทอง นอนหลับให้เจ้าได้เงินพัน นอนฝันให้เจ้าได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แหวนคาลาน ออกนอกบ้านอย่ามีศัตรู พ้อแต่เงินให้คำเด้อลูกเอ้ย บัดนี้เพิ่นว่าแต่งการแต่งงาน เอาลูกเอาผัวก็บ่แม่นเอาหลิ้นเอาลอง เอาลูกเอาเมียบ่แม่นเอาหลิ้นเอาลอง เอาอีหลีมักฮักกัน พ่อแม่ได้เก็บจัดแต่งให้เป็นตามจารีตตามหน้าที่ของพ่อแม่ คือถึงในเวลาสมควรพ่อแม่ก็หาคู่ครองให้ ฉะนั้นได้ทั้งสองเจ้านี่มาแล้วเป็นคู่ผัวผัวเมียประกอบกันถืกฮีตจารีตประเพณีของอีสานของเฮา นั่นจั่งแม่นทำลาเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นสอนไว้ เพิ่นว่าจั่งใด เพิ่นว่าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้าง อย่าได้กล่าวว่ากล่าวอ้างสรรพสิ่งอันใด ไล่ไกลให้ว่าโซ่ ไล่ไม้ว่าเจ เพิ่นว่าอันนี้ก็คือกัน ปฏิบัติของเขยมันจั่งสิบ่ได้ลื่นคองของฮีตของคอง เป็นลูกใภ้เพิ่นก็ว่าให้ฮักแม่ผัว ฮักทั้งสองก้ำสองฝ่าย พ่อทั้งสองฝ่ายสองฝ่ายนี่เป็นครูคนแรกของลูก เพิ่นได้มาก็ต้องเลี้ยงเฮาเพิ่นต่อ ให้มีความสุขความเจริญในการครองเรือน ให้มรรคให้ผลทุกปรารถนา มักปัจจังปานิทุกประการ เจ้าข้าเทินสาธุรับพร อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ
เสร็จสิ้นพิธีสู่ขวัญแล้วครับผม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวซะก่อน แล้วก็ลูกเต้าซะก่อนเนาะ นะครับ
ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญพี่น้อง เสร็จสิ้น
อันนี้ก็สิขออนุญาตจังซี่เพื่อความสวยงาม แล้วก็สิบ่วุ่นวายเนาะนะครับ เดี๋ยวก็จะให้พ่อพราหมณ์พิธีท่านได้ผูกแขนเอาขวัญซะก่อน ผูกแขนเอาขวัญแล้วก็จะขออนุญาตให้ท่านคมศักดิ์ โพงามได้มาถอดมงคลให้แก่ลูกแก่เต้าซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็สิขอให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทั้งสองฝ่าย พ่อครูแม่ครู แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ เอาเฉพาะนั่งอยู่ในนี่ล่ะ ผูกขวัญแรกคือผูกเอาขวัญเข้าสู่เนื้อสู่ตัวซะก่อน เอาส่ำนั้นเนาะ นอกนั้นก็จะเป็นการผูกเอาไพร่เอาเขย จั่งบ่เสียเวลาเนาะแม่ครูเนาะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
คันบ่มีฝ้ายผูก เอาทองในข้อ
ติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เอาแม่ครู ผมหมั่นแม่ครูได้บ่ได้เนี่ย เอาเลย เอาเลย เออ